หลังกูเห็นแล้วมึงทำอะไรเนี่ยมันไงอ่ะ
เอาพร้อมกันหรือทีละคนดิ
อะไรอ่ะ
พร้อมกันหรือทีละคน
วิดีโอเหรอ
เออ
บ้าจะเอาพร้อมกันหรือเอาทีละคน วิ่งมาแล้วโดดตีลังกา
เฮ้ยไล่กันดีกว่าตบตึบตึบตึบต่อแถว
เอาเดี๋ยวไปก่อนอ่ะ ไปจะมาเร็ว เอาฝั่งไหนอ่ะโดดฝั่งนี้นะ
โด ดฝั่งนี้
น้องมาก่อน
กูต้องห่างไปไกลๆก่อน
ไม่กล้าเอาตัวเนี่ย
โอ้ยหนึ่งตัวถ่ายไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ถ่ายครับ เอาครับเราจะมีการแข่งขันตีลังกาแล้วครับเดี๋ยวไปชมกันครับ เอาละ อ้ายโชว์สาว
มีน้ำมีน้ำอยู่ตรงนั้นนะ
เอาดิ ตีแม่งเลย
มา
เป็นตีเลย
ไม่ได้นะ ว่า
ยังหาเมื่อกี้ อ้าวแม่งไม่ตีกันแล้ว เอาพร้อมกันพร้อมกัน เอาพร้อมกันเร็ว เป็นนะเป็นขึ้นมา ยกมาขึ้นมา โอ้ยลอย
จะไปกัดเกตเตอร์รู้จักไหม โคตรปิวเลย เอาว่า
คนดำน้ำอยู่ไง โอ้กระป๋องน่าจะไกลไหมเนี่ย โอ้ เป็นโดนอะไร
แม่บอกให้ดูแลนะดูแลนะ ว่าให้เราช่วยดูแล
<laughs> กายกรรมครับดูเด็กหมุนหัวครับ หมุนเลยหมุนเลย เร็วเร็วโรงพยาบาลใกล้ๆ
โอ้ยเก่าเว้ย แป๊บ มันหัวไม่หมุนนะเว้ย เรื่องท้องหมุน เยอะมากเลยหัวจะมาที่ แต่ตัวหมุนอะ โอ้
โอ้
ใจไว้อ่ะ
บ้า ถือ
พี่จะเล่นเหรอ
ที่จะให้โดนน้ำ
โอ้ย
เหมือนที่เราขุดที่ไหนวะ
มองหน้าผมไม่ได้ดียังไงเดียว
ไม่ใช่
โอ้
นี่อยู่มึง
ร่วง
ฝั่งเนี้ย
เฮ้ย ไปอยากเลยลงมาไป มึงอะไม่ต้องฮักปิ๊กแป๊กดิสัตว์เก่งจริงอะ ดูครับดูปูโสมแล้วนะครับ ปูโสมเราทำเหี้ยอะไรเนี่ย ดูครับปูโสมเขาจะทำอะไร อัพ ดูครับดูครับลุงไทม์ผม ปิ๊กแบ็กเฮ้ย ดูครับดูครับ ลีแมน โอ้
โดนไอ้เหี้ย
นึกว่าจะกล้าอ้าวอ้าวนายกนายก โอ้ย สวยสวยสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องการหลังได้มีหมอ
มาคุยกับกล้องนะมาคุยกับกล้องหน่อย คิดยังไงบ้างครับ
การหลังได้
โอ้ยโอ้ยสุดยอด บ้าไปแล้ว
โอ้ยสวยแล้วเราต้องกับหลัง
อ่ะ